ในวันนี้มาเนี่ยไปไหว้พระธาตุมาก็ให้ธรรมะพูดถึงพระธาตุของพระสี่รูปซึ่งอาตมาเพิ่งไปกราบมาที่อินเดียนะก็เลยได้พรมาสี่ข้อ จากพระสี่รูปนะขอให้เป็นที่รักเหมือนพระอานนท์ ขอให้มีลาภผลเหมือนพระศิวลี ขอให้เป็นคนดีเหมือนองคุลีมาน อายุยืนนานเหมือนพระภากุละรู้จักกี่รูปเนี่ย หนึ่งเป็นที่รักเหมือนพระอานนท์ พระอานนท์นี้เป็นเลขาของพระพุทธเจ้าเป็นที่ผู้หญิงทุกคนจะต้องจดจำรำลึก เพราะเป็นผู้ทูลขอให้ผู้หญิงได้บวชในพุทธศาสนา เห็นหรือยัง ถ้าไม่มีพระอานนท์นะผู้หญิงไม่ได้บวชพระหรอก นอกจากนั้น เป็นเลขาพระพุทธเจ้าที่ดูแลพระพุทธเจ้าทุกย่างก้าวอยู่ ตื่นก่อนนอนทีหลัง เสียสละชีวิตถึงขนาดว่าเป็นเลขาพระพุทธเจ้ากุฏิของพระอานนท์กับกุฏิของพระพุทธเจ้าห่างกันแค่7 ก้าวแต่มาไปวัดมาแล้วที่เขาคิชกูฏ นอนหน้าห้องพระพุทธเจ้า ฟังธรรมที่พุทธเจ้าเทศทุกกัน แต่ ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ทำไมไม่เป็นเสียสละตัวเองโยมเพราะถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วเนี่ยจะไปอุ้มบาตรถวายพระพุทธเจ้าไม่ได้จะไปตักน้ำใช้น้ำฉันมาถวายพระพุทธเจ้าไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าจะไม่ใช้พระอรหันต์โยม ฉะนั้นพระอานนท์ก็ เสียสละเป็นมันแค่พระโสดาบันก็พอละเป็นพระโสดาบันทั้งๆที่อยู่กับพระพุทธเจ้า คนอื่นตรัสรู้ไปเยอะแยะมากมายแต่ท่านอยู่กับพระพุทธเจ้าทุกคืนทุกวันไม่ได้บรรลุพระอรหันต์ ยอมเสียสละเพื่ออะไร เพื่อจะได้ทำหน้าที่ รับใช้พระพุทธเจ้าและสำคัญที่สุด เพื่อที่จะได้จดจำคำสอนทั้งหมด พอท่านขอพรพระพุทธเจ้าไว้ว่า ถ้าพระองค์ไปเทศที่ไหนและหม่อมฉันไม่อยู่ด้วย ขอให้พระองค์กลับมาแสดงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นั่นเป็นเหตุให้เวลาที่เราอ่านพระไตรปิฎก พระสูตรต่างๆจะเริ่มต้นด้วยคำว่าเอวัมเมสุตังข้าพเจ้าได้ฟังมาแล้วอย่างนี้ คนที่ได้ฟังมาแล้วอย่างนี้คือพระอานนท์ได้ฟังจากพระพุทธเจ้าโยม เนี่ยท่านจดจำคำสอนเอาไว้ทั้งหมดเลย เรียกว่า ครึ่งหนึ่งโยม ครึ่งหนึ่งของคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดอยู่ที่พระอานนท์เสียสละที่จะหนึ่งที่จะไม่เป็นพระอรหันต์ สอง ที่จะปรนนิบัติวัฏฐากันไปจนตาย สามพระอานนท์กับพระพุทธเจ้าอายุเท่ากัน องค์หนึ่งเป็นพุทธเจ้าองค์หนึ่งเป็นเลขาอายุ80คุณโยมคิดดูซิว่าคนแก่สองคนจะดูแลกันยังไง เนี่ย เสียสละขนาดนี้ จนกระทั่งพระพุทธองค์เนี่ยสิ้นพระชนม์ไปจึงได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ เรียกว่า หาข้าวปลาอาหารให้คนอื่นกินจนอิ่มแล้วตัวเองกินเป็นคนสุดท้าย พระอานนท์เป็นพระผู้เสียสละขนาดนี้แม้กระทั่งผู้หญิงจะบวชพุทธเจ้าไม่ยอมให้บวชพระอานนท์เข้าไปต่อรอง3 ครั้ง พุทธเจ้าก็จึงยอมให้บวช ผู้หญิงไปถวายงานพระบรมศพ ไปเฝ้าถวายสักการะในงานพระบรมศพพุทธเจ้า พระอานนท์ให้ผู้หญิงเข้าก่อน เพราะเกรงว่าถ้ามาไหว้ตอนกลางคืนกลับไปบ้านจะไม่ปลอดภัย กลางวันทั้งหมดพระอานนท์ให้คิวผู้หญิงไหว้ก่อน กลางคืนจึงให้ผู้ชายเข้า เห็นไหมท่านเป็นที่รักมาก เพราะความเสียสละเช่นนี้ ฉะนั้นโยมอยู่ที่ไหนให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาเหมือนพระอานนท์นะ คติจากพระอานนท์นั้นง่ายๆเลย เห็นแก่ส่วนรวม มาก่อนส่วนตัว ถ้าโยมทำอย่างนี้นะโยมเป็นที่รักแล้ว หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่า ขอให้เราบำเพ็ญตนเป็นผู้ให้ เพราะมือของผู้ให้นั้นอยู่สูงกว่ามือผู้รับ จิตที่คิดจะให้เป็นจิตที่มีความสุข จิตที่คิดจะโกงที่จะกอบโกยเป็นจิตที่มีแต่ความทุกข์ พระอานนท์นั้นคิดแต่จะให้ตลอดเวลา นี่แหละเพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นที่รักมาก ก่อนจะดับขันธ์พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระอานนท์ไว้ว่า ไม่มีพุทธสาวกองค์ไหนที่เคยเป็นอุปถากจะดีเท่าอานนท์ การันตีขนาดนี้นะโยมนะ และบอกคณะสงฆ์เลยว่าภิกษุทั้งหลาย หากพวกเธอนี้อยากเป็นที่รัก จงดูอย่างอานนท์เถิด นี่พูดถึงขนาดนี้ เป็นพุทธสาวกที่พระพุทธเจ้ายกมือสาธุให้ ปกติเราต้องไปสาธุให้พระพุทธเจ้านะ แต่สาวกที่พระพุทธเจ้าสาธุให้เนี่ยมีไม่กี่รูปหนึ่งในนั้นคือพระอานนท์และพระสารีบุตร ดีขนาดนั้น ฉะนั้นถ้าเราเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวเหมือนพระอานนท์นะ อยู่ที่ไหนก็เป็นที่รัก คนที่เห็นแก่ตัวน่ะแท้ที่จริงเป็นคนที่กำลังแช่งตัวเอง อะไรก็เอาตัวเองก่อนเอาตัวเองก่อนเอาเข้าตัวเองหมด พอเห็นแก่ตัวมากๆคนอื่นจะชังเขานะโยมนะ เห็นแก่ตัวเนี่ยคือทำตัวให้เป็นที่ชัง เห็นแก่คนอื่นคือทำตัวให้เป็นที่รัก ใช่ไหม โยมดูดิคนที่ถูกชังทั้งหมดเป็นพวกที่เอาเข้าตัวหมด แต่คนที่เป็นที่รักทั้งหมดเป็นคนที่ให้คนอื่นทั้งหมด ทำไมคนไทยรักในหลวง ในหลวงให้ ทำไมคนไทยเคารพหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณให้ ให้หมดโยม นี่แหละ ฉะนั้นการเห็นแก่ตัวจึงเป็นการทำร้ายตัวเอง การเห็นแก่คนอื่นจึงเป็นการรักตัวเองเพราะเมื่อเราเห็นแก่คนอื่น คนอื่นเขาก็รักเรา เมื่อเราทำเพื่อตัวเอง ก็เท่ากับเรากำลังแช่งตัวเองนี่เป็นเคล็ดของพระอานนท์นะจำให้ดีเห็นแก่ส่วนรวมนั่นแหละ คือการรักตัวเองที่แท้จริง ถ้าพระอานนท์เห็นแก่ส่วนตัวนะทุกวันนี้ชื่อของท่านไม่เป็นที่รู้จักหรอก นะโยมนะ อนาถปิณฑิกเศรษฐีนี่ชื่อจริงของท่านชื่อสุทัศน์โยม แต่ท่านเป็นนักบริจาคอันดับหนึ่งเลย ต่อมาคนเลยตั้งชื่อว่าอนาถปิณฑิกะแปลว่า ผู้มีก้อนข้าวเพื่อคนอนาถาเศรษฐีอื่นตายหมดไม่มีใครรู้จักเลย แต่อนาถปิณฑิกะนี่ชื่อยังอยู่จนทุกวันนี้เพราะอะไร รวยแล้วให้ ได้แล้วแบ่งปัน เห็นไหม คนที่เป็นผู้ให้เนี่ย รูปร่างสังขารจะแตกสลาย ชื่อเสียงสกุลวงไซจะหยัดยงเป็นนิรันดร์ นี่ท่านทั้งหลายดูไว้นะ ดูอย่างพระอานนท์นะคือเป็นผู้ให้ ก็จะกลายเป็นที่รัก ฉะนั้นเมื่อกี้มาปุ๊บอาตมายังไม่เทศเลยอาตมาให้ส้มแล้วเห็นไหมนะ เสร็จอาตมาหมดเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยโยม ให้เลยอาตมาไม่รอหรอกอาตมาไม่รอให้โยมมาสังฆทานมาให้หรอกอาตมาให้ก่อนเลย เห็นหรือยัง ให้ก่อนได้เปรียบนี่ ให้หลวงพ่อนั่นก็ให้อาตมาเหมือนกันมาถึงปุ๊บเราเอาน้ำผึ้งให้แล้ว อาตมาก็เสร็จท่านอีก ถ้าอยู่ที่ไหนแล้วเราคิดแต่จะให้จะให้จะให้เนี่ยมันจะมีความสุขไหม เมืองไทยเนี่ยนะแต่ถ้าอยู่ที่ไหนเรามีคนคิดแต่จะเอาจะเอาจะเอาเนี่ยมันก็ทะเลาะกันดิเห็นหรือยังเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนให้ให้นะเนี่ยครูบาอาจารย์
ถ้ามันไม่มีจะให้ละ
ก็ให้เรายิ้มสิ ให้อย่าไปคิดแต่ให้ของนะ ให้ยิ้มนะยิ้มอยู่เฉยๆก็ยิ้มดูหลวงพ่อนะถึงตั้งชื่อว่าหลวงพ่อยิ้มไง ท่านไม่มีอะไรให้หรอกก็ท่านนั่งอยู่ตรงนั้นท่านก็ยิ้มไปกลางคืนท่านก็ยิ้ม นั่นแหละง่ายสุดเอาต่อไปนะ มีลาภผลเหมือนพระศรีวลี พระศรีวลีนี่ รู้จักนะ ใครเป็นพ่อค้าแม่ขายจะบูชาพระศรีวลีนะเพราะอะไรเพราะว่ามีลาภ แต่ลาภพระศรีวลีไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะโยมนะ เกิดขึ้นอย่างมีที่มาเสมอเพราะว่าในชาติหนึ่งเนี่ยพระศรีวลีได้ถวายทาน มันก็บังเอิญนะโยมนะที่เมื่อกี้เนี่ย ครูบาอาจารย์เอาน้ำผึ้งมาถวายอาตมาพอดี สงสัยท่านรู้จักพระศรีวลี คือในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองก็ทำบุญต้อนรับพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าเสด็จมาแล้วเขาเตรียมทำขนมนมเลยต้อนรับทุกอย่างพร้อมหมดขาดน้ำผึ้งอย่างเดียวทีนี้ไอ้หนุ่มบ้านนอกคนนั้นเนี่ยจู่ๆก็เข้าไปเมืองตัวเมือง ก็ติดน้ำผึ้งไปด้วยรวงหนึ่งติดรวงผึ้งเข้าไปมีน้ำผึ้งด้วย ไปถามว่านี่เขาปักธงอะไรกันเยอะแยะไปหมดในธงทิวนี่ต้อนรับใครเนี่ย ชาวเมืองบอกโอ้พุทธเจ้าจะมาพรุ่งนี้ แล้วเขาทำอะไรกันโอ้เขาก็เตรียมต้อนรับสิ แล้วอย่างผมนี่จะทำอะไรได้บ้างคุณมีอะไรจะถวายก็เตรียมให้ทูลเกล้าพรุ่งนี้สิ ผมไม่มีอะไรเลยนี่ผมมีแต่น้ำผึ้งเนี่ย โอ้ชาวเมืองได้ยินน้ำผึ้งใช่ไหมโอ้โหเรากำลังขาดน้ำผึ้ง งั้นเอามาเอามาเราจะถวายบอกโอ้ไม่ไม่ไม่ผมมีน้ำผึ้งอย่างเดียวผมจะถวายน้ำผึ้ง เรื่องรู้ไปถึงพระราชาพระราชาขอซื้อน้ำผึ้งแก ขอซื้อน้ำผึ้งทั้งรวงผึ้ง จะไปปรุงเป็นขนมถวายพระพุทธเจ้าแกบอกไม่ขาย เอาแผ่นดินมาให้แกก็ไม่ขายชีวิตหนึ่งได้เฝ้าพุทธเจ้าครั้งเดียวผมจะถวายน้ำผึ้งนะ คนทั้งเมืองงอนเจ้าหมอนี่มากเลยนะ มันมีอยู่รวงเดียว รุ่งขึ้นพุทธเจ้าเสด็จก็น้อมรวงผึ้งไปถวาย ถวายเสร็จ องค์ท่านก็ให้พระเลขาคั้น ฉันให้ดูเลย แกก็อธิษฐาน ชาตินี้ชาติไหนจากนี้เป็นต้นไป อย่าให้อดกลั้น ไม่ได้ ไม่มี อย่าได้ยิน มาเกิดในชาตินี้ปุ๊บเป็นลูกพระนางสุปวาสา อยู่ในท้องแม่7 ปี 7 เดือน 7 วันโอ้ไม่คลอดนะโยมนะ แม่ส่งคนไปเฝ้าพุทธเจ้า พุทธเจ้าให้พรมาขอให้ลูกของสุปวาสาธิดาคลอดโดยสวัสดีเถอะ มหาดเล็กกลับมาบอกว่าพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ พอขาดคำมหาดเล็กปุ๊บคลอดง่ายเหมือนน้ำไหลออกจากกระบอกไม้เลยปุ๊บเลย โตปุ๊บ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 เพราะว่าอยู่ในท้องแม่ทั้ง7 ปีแล้วนี่พอคลอดปุ๊บก็โตเลย วันหนึ่งแม่จัดทำบุญถวายพระสารีบุตรไปเห็นเจ้าหนูศิวลี ประเคนพระอยู่ประเคนของพระ หนูนี่หน่วยก้านดีมานี่สิลูก ชื่ออะไร ศิวลีครับบวชไหมลูกทันทีที่ได้ยินคำว่าบวชไหม เหมือนน้ำเต็มแก้วนะแล้วน้ำหยดสุดท้ายหยดลงไปจ๋อมล้นพวกเลย บอกแม่แม่ลูกจะบวช แม่ดีใจจนน้ำตาไหลเอาเลยลูก พอไปบวชกับพระสารีบุตรมีดโกนอันแรกเลยถูกหัวเนี่ยเป็นพระโสดาบัน ผมยอมแลกหลุดเนี่ยเป็นพระโสดาบัน โกนครั้งที่สองสกทาคามีโกนครั้งที่สามอนาคามีพอครั้งที่สี่เป็นพระอรหันต์พวกเลยเห็นไหม น้ำที่รอเต็มแก้ว พอไปเจอครูบาอาจารย์ดีบรรลุธรรมโกนหัวเสร็จเป็นพระอรหันต์จบเลย พอบวชแล้วปุ๊บโอ้โห คนอยู่ที่ไหนก็แห่เอาเข้าเอาของไปถวายนะโยมนะ ใครเห็นพระศิวลีแล้วอดไม่ได้เลยต้องถวายมีข้าวมีของมีอะไรต้องควักถวายหมด เพราะอะไรเพราะอานิสงส์ถวายทานน้ำผึ้ง ให้กับพระพุทธเจ้าในสมัยนั้นฉะนั้นทานที่จะมีผลมากหนึ่งผู้รับเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์ สองผู้ให้มีเจตนาบริสุทธิ์ สามวัตถุที่จะให้ได้มาโดยบริสุทธิ์ บริสุทธิ์โดยสามส่วนสามสถาน หรือบวกกับถ้าเป็นพระที่กำลังออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆคือเป็นพระอรหันต์และเข้านิโรธนานๆ7 วันออกมา ให้บุญมาก ด้วยบุญตรงนั้นนะก็ทำให้ท่านเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ยสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ทุกประการอยู่ นั่นแหละ เวลาพระพุทธเจ้าจะเสด็จไปไหนถ้าหนทางกันดารท่านจะถามคณะสงฆ์ว่าอานนท์วันนี้ศิวลีมาไหม ถ้าพระสงฆ์บอกศิวลีมาด้วยพุทธเจ้ายิ้มเลยว่าศิวลีมาด้วยนี่เทวดามนุษย์จะแย่งกันตักบาตรโยมตลอดเส้นทาง พุทธเจ้ายังต้องพึ่งบุญพระศิวลีนะ ฉะนั้นขอให้มีลาภผลเหมือนพระศิวลีนี่ทำยังไง ทำบุญให้เป็นโยมหนึ่งทำกับผู้ทรงศีลทรงธรรม สองเจตนาของเราบริสุทธิ์ สามวัตถุนั้นบริสุทธิ์มาก ถ้าสามประการนี้แล้วโยมอธิษฐานเอาเลย อย่าไปคิดว่าเรื่องนี้ไม่จริงโยมไปดูหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณนั่งก็ไม่เรียบร้อยเวลานั่งก็นั่งยองๆนะ สูบบุหรี่ด้วย พูดก็ไม่เพราะ พูดไม่เพราะใครอย่าไปสอนท่าน วันหนึ่งเจ้านายจะมาเนี่ยผู้ว่าก็ไปเตรียมไว้ผู้ว่าก็ไปสอนหลวงพ่อคูณเจ้านายจะเสด็จ ถึงเวลาเสด็จ ท่านเลยถามหลวงพ่ออายุเท่าไหร่หลวงพ่อคูณเงียบ สุขภาพเป็นยังไงก็เงียบ มีเณรกี่รูปท่านก็เงียบ เอ๊ะมันยังไงเนี่ย สุดท้ายเลยถามคำถามสุดท้ายทำไมหลวงพ่อไม่พูดกับโยม หลวงพ่อคูณหันไปทางผู้ว่าก็ไอ้ผู้ว่าเนี่ยมันบอกว่าให้อย่าให้กูเนี่ยพูดกับมึง วงแตกเลยโยมเห็นไหม ถ้าเป็นคนอื่นคอขาดหมดนะ วันนั้นฮามากนะเห็นไหมฮามากเลย กลับมาเนี่ยแทนที่จะโกรธไม่โกรธโยม ไม่โกรธถวายทานหนักกว่าเก่าอีกนะว่าหลวงพ่อนี่หมายจริงใจดีนี่เห็นไหม หลวงพ่อคูณนั่นก็เป็นพระธรรมดาธรรมดาแต่คนไปหาท่านจะเอาของไปให้ท่าน สร้างโรงเรียนสร้างวิหารหมดไปเท่าไหร่ บริจาคในหลวงครั้งแรก70 ล้านให้อีกครั้งหนึ่งก็100 ล้าน เป็นพระธรรมดานี่แหละก็ให้ขนาดนั้นได้เพราะทุกวันคนไปหาท่านคนจะเอาเงินไปให้ท่าน นี่แหละเป็นตัวอย่างว่าพระอย่างพระศรีวลีทุกวันนี้ก็มีจริงๆที่อยู่ที่ไหนก็ไม่อดไม่กลั้น ฉะนั้น ขอให้มีลาภผลเหมือนพระศรีวลีคือขอให้ทานให้เป็น ทำบุญให้เป็นนะเท่านั้นเอง แล้วก็ข้อ3เป็นคนดีเหมือนองคุลิมาน อันนี้ไม่มีอะไรหรอกโยมรู้จักนะองคุลิมาน อยู่ที่ไหน เป็นเซลแมนอยู่ที่ปทุม อยู่ที่ไหนโยม มีตัวตนนะแต่มาเพิ่งไปบ้านท่านมาที่เมืองสาวัตถีอะไรนะ
ประเทศอินเดียเจ้าค่ะ
อินเดีย ก็เป็นคนดีเหมือนองคุลิมานก็คือองคุลิมานฆ่าคน999คน สุดท้ายกลับตัวได้มาบวชในพุทธศาสนา คติจากองคุลิมานก็คือ องคุลิมานยังรู้จักกลับใจแล้วคุณเป็นใครไม่กลับตัว คิดให้ดีนะ ฆ่าคนมา999คนสุดท้ายท่านยังกลับตัวกลับใจได้ แล้วพวกเราทำไมจะกลับตัวกลับใจไม่ได้ใช่ไหม ฉะนั้นปีใหม่นี้อะไรที่มันเลวๆเลิกซะ กลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะให้เหมือนองค์พระองคุลิมาน และพรประการสุดท้ายนะโยมนะ ให้อายุยืนนานเหมือนพระภากุละพระภากุละอายุเท่าไหร่โยม เท่าไหร่ นึกออกไหม เลข3ตัวอ่ะ100เท่าไหร่
160เจ้าค่ะ
เก่งมาก160ปีเห็นไหม ไม่น่าเชื่อนะคณะเรานี่พอกู้หน้าได้นะเนี่ย กู้หน้าได้นะเนี่ยฟลุกหรือว่ารู้มา ใช้ได้นะใช้ได้นะ อาตมาก็คิดว่าไม่จริงอ่ะ เลยก่อนจะไปจีนเอาประวัติศาสตร์จีนมาอ่าน ไปเจอพระรูปหนึ่งเสียชีวิตตอนปี 40 โยม อยู่ที่เมืองเหอเป่ย บ้านเกิดพระถังซัมจั๋ง พระรูปนี้เสียชีวิตตอนอายุ160 ปี อยู่ที่ประเทศจีนนี่เอง ก็แสดงว่าพระภากุละที่อายุ160 ปีก็มีจริงนะ เห็นไหมคนอายุ160 ปียังมีเลย นี่แหละ ฉะนั้น โยมอยากอายุยืนเหมือนพระภากุละไหม งักเลยทีนี้ ไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวแล้วขนาดนี้ยังลุกโอยนั่ง
ไม่ดูแลดีๆมันก็ดีโยม นะดูแลตัวเองให้ดีๆ บางคนไปสมบุกสมบันตอนหนุ่มอะ พอ50มันก็เหลาเยแล้ว นะพระภากุละอายุยืนเพราะอะไร ว่ากันว่านะ อานิสงส์สร้างห้องน้ำถวายวัดฉะนั้นห้องน้ำเขาจึงเรียกห้องอะไร
สุขา
คำเต็มของห้องน้ำคือห้องสุขภาวะ ห้องสุขภาพอะโยม คือห้องที่เข้าไปแล้วสุขภาพดีอะ แล้วเขาก็ตัดคำว่าภาพออกไปเหลือแต่ห้องสุขานี่ เห็นไหมเข้าไปแล้วมันมีความสุขไหม มีความสุขนะ โยมนั่งรถไปไกลๆแล้วโยมอยากเข้าห้องน้ำแล้วไม่ได้เข้าเนี่ยอ่ะ สุขไหมล่ะ เน่าทั้งรถนะโยมเนอะ เห็นไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นมันสำคัญไหมห้องน้ำ เขาว่ากันว่านะ ท่านได้สร้างห้องน้ำถวายพระสงฆ์ จึงมีอานิสงส์อายุยืนมาก ไม่เคยป่วยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลไม่เคยกินยาอายุ160นิพพานไปอย่างสงบสร้างห้องน้ำอย่างเดียวคงไม่ได้โยมต้องดูแลตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าฉันสร้างห้องน้ำทีนี้ฉันจะกินเหล้าแล้ว เดี๋ยวมันจะดีเองไม่ดีแล้วฉะนั้นก็ทำบุญก็ทำไปสุขภาพก็ดูแลไปนะ นี่แหละทำได้อย่างนี้ก็จะอายุมั่นขวัญยืน ฉะนั้นปีใหม่นี้นะให้พรไว้4ข้อ นะ เป็นที่รักเหมือนพระอานนท์ มีลาภผลเหมือนพระศรีวลีเป็นคนดีเหมือนองคุลิมาน อายุยืนนานเหมือนพระภากุละ พรทั้ง4ประการนี้ไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองนะ ขอให้โยมทั้งหลายเอาพรทั้ง4ประการนี้ไปทำโดยทั่วหน้ากันแล้วคุณโยมก็จะมีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดปีและตลอดไปเถิด